วัดนางเล่าเนี่ยก็อยู่ที่ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา วัดนี้เนี่ยจะมีพระพุทธรูป นะองค์ใหญ่มากเป็นพระพุทธรูปนาคปกนะครับ ก็ยังยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะ น่าจะมีหลายๆส่วนที่ยังต้อง ต่อเติมเพิ่มเติมอีก นะด้านหลังผมเนี่ยนะก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตรงนี้ทางเข้าพระวิหาร นะก็จะมี รูปปั้นของ ยักษ์ทั้งสองตนอยู่ เนี่ยก็คือวัดศรีกุหยังก็เป็นวัดโบราณซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็กลายเป็นวัดสำคัญในสมัยอยุธยา วัดนี้เนี่ยนะฮะโดยความหมายของชื่อคำว่าศรีกุหยังเนี่ยผมไม่มั่นใจว่า นะมีความหมายว่ายังไงนะฮะแต่ว่าวัดนี้นะจะมีคูน้ำเนี่ยล้อมรอบทั้งสี่ด้าน นะกว้างก็สามสิบเมตรสี่สิบเมตรปัจจุบันคูน้ำล้อมรอบเนี่ย ก็เหลืออยู่เพียงบางส่วนเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะ การที่โบราณสถานมี คูล้อมรอบทั้งสี่ด้านเนี่ย ก็จะเหมือนกับโบราณสถานในยุค พราหมณ์มาก่อนนะก็น่าจะเป็นยุคพราหมณ์มาก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นวัดในพุทธศาสนา ตรงนี้เป็นวิหาร นะซึ่งสร้างด้วยไม้ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฐานเจดีย์ ตรงนี้ก็ประดิษฐานหลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่ง ประดิษฐานไว้สาม อิริยาบถ ปางแรกนะฮะ ก็น่าจะเป็นการจารอักษรจารอักขระ ตรงนี้เป็นปางเดินธุดงค์นะนี่คือสามเณร นะที่อยู่กับหลวงปู่ทวด ปางเดินจงกรม ปัจจุบันวิหารที่เป็นไม้แบบนี้นะครับ ในวัดต่างๆเนี่ยเหลือน้อยมากเต็มทีแล้วครับ เหลือไม่กี่วัด โดยมากก็จะถูกรื้อไปนะ แล้วก็สร้างเป็นอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา นี่เราจะเห็นการเข้าไม้แบบโบราณเลยนะครับ ลองสังเกตดูฮะ การเข้าไม้แบบโบราณเนี่ยก็คือการไม่ได้ใช้ตะปูนะ มีการลงสลักตอกนะ เจาะนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นเดือยไหมฮะ นะ มีการเจาะไม้ลงไปแล้วก็ใส่เดือยนะฮะ วัดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโบราณสถานแบบนี้ต้องอนุรักษ์ต้องรักษาไว้ทีเดียวละฮะ นะ เดี๋ยวไปดูส่วนที่เป็นฐานเจดีย์เดิมนะครับ ในภาคใต้เนี่ยนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ผมมาในวันนี้เนี่ยก็คือสทิงพระโบราณเนี่ยจะเรียกว่าสทิงพาราณสีนะ แล้วก็พื้นที่อันเป็นสทิงพระโบราณเนี่ยก็จะมีการพัฒนาการของศาสนาของการนับถือศาสนาของความเชื่อเนี่ย เอ่อ เริ่มตั้งแต่เป็นชุมชนที่นับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อนนะ ซึ่งถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามีการนับถือศาสนาพราหมณ์ก็จาก เอ่อ โบราณวัตถุต่างๆที่พบนะ ไม่ว่าจะเป็นศิวลึง เทวรูปต่างๆในยุคนั้นเนี่ยเทวรูปพระศิวะนะครับ ก็บอกชัดเลยว่านับถือพราหมณ์มาก่อนและจึงนับถือพุทธ อันนี้คือฐานเจดีย์นะฮะ ก็เป็นฐานสี่เหลี่ยมนะ ก็ต่อชั้นขึ้นไป ซึ่งผมไม่แน่ว่าส่วนบนสุดเนี่ยจะเป็นยังไง นี่ก็คือได้รับการบูรณะแล้วนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงพระบรมธาตุไชยา ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะอยู่ในช่วงศรีวิชัยก็เป็นได้นะครับความงดงามของพระวิหารที่วัดศรีกุหยังเนี่ยก็คือลายปูนปั้นครับ สิ่งที่ผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือการบูรณะนี่แหละฮะ การบูรณะในยุคหลังเนี่ยนะครับทำให้ศิลปะดั้งเดิมเนี่ยถูกทำลายไปเยอะมากๆในหลายๆที่หลายๆแห่ง ซึ่งแน่นอนว่าการเลือกช่างนะมาทำการบูรณะเนี่ยสำคัญมากทีเดียว นะจะเลือกเอา ช่างซึ่งนะเป็นแรงงานต่างชาติมาเป็นลูกมือเนี่ยไม่ได้นะฮะ นะส่วนช่างเดิมๆนะช่างที่ได้เรียนศิลปะวิทยามานะก็สูญหายไปหมดละ นี่คือร่องรอย นะร่องรอยเดิมๆนะของอิฐเก่าปูนเก่า จะเห็นได้ว่าโบราณสถานทั้งสามโบราณสถานในวัดศรีกุหยังเนี่ย นะสร้างต่างยุคต่างสมัยกัน นับตั้งแต่พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นเมืองโบราณตั้งแต่ พุทธศตวรรษที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ย จนถึงมาช่วงอยุธยา นะพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบสาม จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ โบราณสถานต่างๆเนี่ยก็สร้างทับซ้อนกันมา